พ่อได้เตรียมสมุด ที่มีช่องว่างเอาไว้ แล้วตั้งชื่อว่าสมุดบริหารใจ ให้ยามเฝ้าประตู เอาวางไว้ ที่โต๊ะทำงาน ทุกเช้า จดเรื่องที่ทำทุกวันไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องเลว ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่จดหมดไม่เคยขาด ตกกลางคืน ก็ตั้งโต๊ะ ที่ลานบ้าน สวดขอพรจากสวรรค์ แม่เจ้าเห็นพ่อทำความดีได้ไม่มาก ถึงกับคิ้วขมวดพูดกับพ่อว่า ก่อนหน้านี้เพราะมีแม่ช่วยทำความดีที่บ้าน ความดีสามพันเรื่องที่บนบานไว้ จึงสำเร็จลงด้วยดี ตอนนี้ จึงบนด้วยความดีหมื่นเรื่อง แล้วที่อำเภอ ก็ไม่มีความดีให้ทำมากนัก แล้วต้องรอถึงเมื่อไร ถึงทำได้เสร็จสิ้น ตกดึกคืนนั้นเอง พ่อได้ฝันประหลาด
หยวนเหล่าฝาน
อ๋อ ท่านเซียนสวรรค์
ดึกแล้วทำไมไม่นอน
อ๋อเออ เรียนท่านเซียนสวรรค์ ข้าน้อย เคยบนบานทำความดีหมื่นเรื่องแต่ว่า ถึงวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จอะ คิดว่าในชีวิตข้าเนี่ย คงทำให้เป็นจริงไม่ได้แน่แล้ว
<laughs> เรื่องที่เจ้าบนไว้สำเร็จลงตั้งนานแล้ว หรือว่าเจ้าไม่รู้เหรอ เจ้าเป็นนายอำเภอของที่นี่ เคยออกคำสั่ง ลดค่าเช่าที่ของชาวบ้าน แค่เรื่องนี้ ก็สามารถลบล้างหมื่นเรื่องครบตามจำนวนแล้ว
เดิมทีค่าเช่าที่ของอำเภอสูงมาก สูงถึงสองเฟืองสามหลีเจ็ดหาว พ่อนะ ลดค่าเช่าลงเหลือหนึ่งเฟืองสี่หลีหกหาว แต่หลังจากที่พ่อได้ฟังคำเซียนสวรรค์ ในใจก็ยังคงรู้สึกสงสัยเรื่องนี้ สามารถลบล้างความดีหมื่นเรื่องได้เหรอ พอดีกับมีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางจากอู่ไถซานมาที่เป่าจือ พ่อจึงเล่าความฝันให้ฟังแล้วขอคำชี้แนะท่านกล่าวว่า ขอเพียงตั้งใจทำความดีไม่หวังผลตอบแทน แม้ทำดีครั้งเดียวก็เท่ากับการทำหมื่นครั้ง แล้ว การลดค่าเช่าที่ชาวบ้านนับหมื่นเป็นสุข แน่นอนว่า เรื่องเดียวเทียบกับหมื่นเรื่องได้แน่ ต่อมา พ่อได้เอาเงินเดือน ถวายให้ไต้ซือช่วยทำอาหารมังสวิรัติ เชิญพระภิกษุหมื่นรูปมาฉัน เพื่อแสดงการแก้บนด้วยความจริงใจ
แล้วต่อมาเป็นยังไงบ้างครับ
นักพรตคงทำนายชีวิตพ่อ ว่าพอถึงห้าสิบสาม ก็จะถึงฆาต แต่พ่อแม่ไม่ได้บนบานขออายุยืน พอถึงปีนั้นก็ผ่านไปอย่างปลอดภัย ตอนนี้พ่ออายุหกสิบเก้าแล้ว ตำราเขียนไว้ว่า ชะตาไม่ใช่สิ่งที่ควรเชื่อ ชีวิตของคนไม่มีสิ่งใดแน่นอน อีกอย่าง ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ต้องลิขิตด้วยตัวเอง คำพูดเหล่านี้ ไม่ผิดจริงๆ โชคภัยของคน ที่จริงเป็นสิ่งที่เราก่อขึ้นทั้งนั้น ส่วนชะตา ก็ใช่ว่าเป็นสิ่งที่แน่นอน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้